มากินจีนกันแล้วนี่ขนมจีนนี่ ตี
ตีน
นไก่ครับตีนไก่นี่ตีนไก่
ตีนตีนตีน ตีนตีนไก่
นี่เลือดไก่นี่ตัวฝักยาวนะเนี่ยตัวฝักยาวนี่
จับไป
อะไร
จับไม่
อร่อย กินก้อน กินแกงไก่นะครับอร่อยครับมื้อนี้
รู้เป็นขนมจีนแกงไก่รู้บอกเลย
กลัวคนไม่รู้
ไม่รู้เนี่ยบ้าน
แกงไก่ ว้า นี่มันต้องกินแกงไก่หรือมัน ไอ้นี่วะ
อะไร
ต้มยำไก่ก่อนเนี่ยน้ำขนาดนี้
น่าเป็นต้มยำหรือมั้ง ต้มยำขนมจีน
ใช่ใช่ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยหิวก็ไม่รู้ ไม่หิว มันถึงหิวไง มัน2 ทุ่มแล้ว ต้องได้กิน ขนมจีนเย็นเนี่ย เรากินพร้อมกันนะลูกชาย นี่กินผักไม่เป็นนะเรื่องเนื้อ
โอ้
เราก็ไม่เอาไม่เอา
แล้วคนนี้กินนี่เป็นอะไร
เดี๋ยวจะหมดแล้วเนี่ยน่ะดิ
กินกิน
กินยิ่งเยอะ รู้ปะคือ อะไร
อร่อย
สะกิดเรียกเนี่ย